เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจโครงการและบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัดมากยิ่งขึ้น ติดตามเรื่องราวความน่าสนใจของบริษัทแห่งนี้ ซึ่งเป็นบริษัทของประเทศไทยจากรายงานครับ
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya.
สมาพันธ์บริษัทประชารัฐภาคใต้เกิดจากการรวมบริษัทประชารัฐรักษามัคคีจังหวัดและบริษัทประชารัฐรักษามัคคีกลุ่มจังหวัดทั้งสามกลุ่มคือกลุ่มอันดามันกลุ่มอ่าวไทยและกลุ่มสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการรวมกันก็เพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในระดับภาคให้เติบโตอย่างมีคุณภาพสมดุลและยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
Señorita, I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it.
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสมาพันธ์บริษัทประชารัฐภาคใต้มีอยู่สามประการคือ หนึ่ง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ประสบการณ์ ทรัพยากรต่างๆระหว่างกัน ข้อสอง เพื่อเชื่อมโยง เกื้อกูล ช่วยเหลือกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากภายใต้ภารกิจสามกลุ่มงาน อันได้แก่ กลุ่มงานด้านการเกษตร กลุ่มงานด้านการแปรรูป และกลุ่มงานด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน ข้อสาม เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างบริษัทประชารัฐทั้งสิบสี่จังหวัดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากภายใต้ภารกิจดังกล่าวให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการจัดตั้งบริษัทประชารัฐระดับจังหวัด
So this is what you meant when you said that you were spent.
คำถามมีว่าแล้ววัตถุประสงค์และเป้าหมายของบริษัทประชารัฐจังหวัดคืออะไร คำตอบมีอยู่สามประการคือ หนึ่ง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม สอง เพื่อสร้างความสามารถทางการแข่งขัน สาม เพื่อเพิ่มศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในชุมชน โดยมีหนึ่งเป้าหมายคือสร้างรายได้ให้ชุมชน ประชาชนมีความสุข และมีหนึ่งหลักการคือบริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาที่ยั่งยืน
This city never sleeps at night. It's time to begin, isn't it? I get a little bit bigger, but then I'll admit I'm just the same as I was. Now don't you understand that I'm never changing?
สำหรับการประชุมสมาพันธ์สัญจรครั้งที่ สองทับสองห้าหกสาม ที่จังหวัดปัตตานีในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม เป็นการประชุมร่วมระหว่างภาคีเครือข่ายบริษัทประชารัฐส่วนกลางและภาคีเครือข่ายบริษัทประชารัฐส่วนภูมิภาค อันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่ทางบริษัทประชารัฐส่วนกลางได้เข้ามารับรู้ปัญหาความต้องการอุปสรรคต่างๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของบริษัทประชารัฐประจำจังหวัดอย่างทั่วถึง นอกจากนั้นบริษัทประชารัฐส่วนกลางหรือเครือข่ายยังสามารถเข้าถึงได้รับทราบถึงปัจจัยซ่อนเร้นที่ทางบริษัทประชารัฐหลายจังหวัดมีอยู่ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยการสานพลังระหว่างบริษัทประชารัฐรักษาสามัคคีส่วนกลางกับบริษัทประชารัฐรักษาสามัคคีส่วนภูมิภาคเป็นการสานพลังประชารัฐให้เข้มแข็งให้เกิดการเชื่อมโยงการสัมพันธ์สอดคล้องในทิศทางเดียวกันจะทำให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากระดับภาคได้การบริหารจัดการเครือข่ายในรูปแบบนี้เป็นมิติใหม่ที่ทางบริษัทประชารัฐส่วนกลางและบริษัทประชารัฐส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการในการประชุมสมาพันธ์สัญจรครั้งที่ สองทับห้าหกสามซึ่งเป็นครั้งแรกที่เกิดมิติใหม่เช่นนี้เกิดขึ้น
That I'm never changing who I am.